I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
โอ้ เหนื่อย
Fade away.
คนไม่ได้ออกกำลังกายอย่างพวกเรานี่แย่เลย
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่สันเขื่อนขุนด่านปราการชล บรรยากาศตอนนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ก็ฟ้าครึ้มๆ อากาศเย็นสบายดีนะครับ เหมือนฝนจะตกเลย เราต้องเอาร่มไปด้วยนะนี่ฮะ
ไม่ตกมันเป็นบรรยากาศแบบนี้
โอ้ดูน่าสวยมาก มาแล้วมาช้อปปิ้งแล้ว เอาแบบไหน
แบบนี้มีไหมแบบนี้เคย แบบไหน
แล้วแต่ชอบ
ไม่คนดูอ่ะคนดูอ่ะ
อันนี้ก็สวย
ไหน
นี่แหละ
เนี่ย
อันนี้ก็ที่ เอานี้ก็ได้เนี่ยเอานี้แหละ สวยดี
แต่ว่ามันไม่มีสายคล้องเนี่ย
ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราก็เก็บของ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมกล้อง เตรียมกระเป๋า น้ำดื่มนะครับ ก็จะไปติดต่อขึ้นเรือหางยาวนะครับ ไม่รู้จะมีเพื่อนขึ้นหรือเปล่า ไหวไหม กล้าขึ้นเรือไหม
กล้าขึ้นแต่ว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่กล้าขึ้นแพง
<laughs> ไม่ได้กลัวใช่ไหม ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เมื่อกี้ก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านล่างนะ เพื่อขออนุญาต บินโดรนนะ ถ้าจะบินก็ต้องมาขออนุญาต ตรงสำนักงานก่อนนะครับ โอ้ ร้อน ครับ ว่าไงครับพี่
ใช่พี่ไหม
ใช่ครับ
ที่ว่าไปขออนุญาตนะ
ใช่ครับ
โอเคจะได้รู้ว่าคนไหนครับผม
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ พอดีพี่เขาก็ประสานงานกันมาแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับในการบินโดรน โอเค เรามาดูว่า จะคนละกี่บาทนะครับ ค่าเรือ สวัสดีครับ
ค่ะ
ติดต่อขึ้นเรือครับ
มากี่ท่านคะ
2ครับ
จะไปส่วนตัวหรือรวมคะ
รวมครับ
พี่จ๋าเพื่อนอยู่ไหนคะ อ๋อพี่มาสอง จ้าหนู จ้าไปลงเรือเบอร์3ค่ะเงินจ่ายที่เรือจ้ะทั้งหมด8ท่านนะคะคนละ200จ้า0303ลูกค้า8ท่านค่ะไปลงเรือเบอร์3ค่ะ
อันนี้รวมผมด้วยใช่ไหมครับ
จ้า
โอเค ได้ เพื่อนร่วมทางไปพอดีนะครับ ทั้งหมด8ท่านนะครับ มาทันขบวนพอดีนะครับ ไม่ต้องเหมา น่าจะไปทางนี้นะครับ ไปตาม แก๊งเขา โอ้ดูอยู่ครับเพื่อนๆโอ้เดินลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย เดินลงไปลึกมากเลย ดูวิวครับ สวยมากฮะ หันหน้ามาหน่อยดูคนสวยคนกับวิวใครสวยกว่ากัน คนกับวิวใครสวย <laughs> โอ้ ดูนะครับวิวเพื่อน วิวสวยมาก หวังว่าฝนคงจะไม่ตกนะ ไม่อยากเจอฝนเลยเอาอากาศแบบนี้ดีละ
คนละกี่ร้อยสองอะ
คนละ200ครับมาครบ8คนพอดี ไปกับพี่ๆเขา
พี่ๆน้องๆ
พี่ๆน้องๆแก๊ง4สาวกับ2คู่ ลงเรือ นั่งเสียหน่อยเขาจะถ่าย เรือนะ
ห้ามลงบันไดก่อนได้รับอนุญาต
ไป ดูทางด้วยนะดูแต่กล้องครับ
ไม่ได้ดูกล้อง
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเรานะครับมาเดิน ลงขนาดนี้ ขาสั่นเลยเหมือนกัน ไป
ขึ้นก่อนเลยค่ะ
เห็นแล้วหายเหนื่อยแต่ยังไม่หายเหนื่อย ติดกระเป๋า ได้เหงื่อเลยนะครับ ไปกันแล้ว หันหน้ามา เวียนหัวไหม โอเคล่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เขาเรียกจุดอะไรนะไม่ใช่ ช่องลมนะ นั่งดู วิวสวยนะครับ หายเหนื่อยเลย ไม่ใส่ผ้าปิดจมูกได้ไหม ไม่ใส่นะ
มันฟ้า
ตรงนี้ก็เป็น ต้นน้ำนะครับที่ไหลลงเขื่อนขุนด่านปราการชล
ใช่หรือเปล่า
ใช่ดิ <laughs> แล้วเราขี่มาจากเขื่อนมันต้องเป็นต้นน้ำของเขื่อนนะครับ
อันนี้น่าจะน้ำขึ้นมาหรือเปล่ามันถึงเป็นอย่างนี้ มีหอยด้วย
ก็นั่งเรือมาประมาณ15 นาทีนะ ก็ถึงแล้วนะครับ ดูวิวตรงนี้
มันไม่ถ่ายรูปให้นาง
จุดนี้น่าเอาเก้าอี้มานั่งจิบกาแฟมากเลยนะดูพี่เขาเอากาแฟมาดิฟ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ในนี้เลย ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก แดดไม่ร้อนนะวันนี้ไม่มีแดด ดีดีดี นะ วิว360 องศานะครับ หมุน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  หมุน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 ไป
น้ำสวยมากเลยค่ะทุกคน พูดทุกคนเหมือนลูกสาวเลย ร้อนมากเหงื่อออก ดูให้เมียแบกกล้องค่ะ มันไม่ใช่เบาๆเลยนะทุกคน มันหนักเติบอยู่นะ นึกว่า บ้องปืนใหญ่ เฮ้ย อะไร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  แต่ก็เหมือนจริงๆ เหมือนค่ะ โคนนี่คือเขาช่องลมนะคะ ช่องลมของแท้ค่ะ ลมเย็นดี บรรยากาศรอบๆเขาช่องลม เรือไม่กล้าทิ้งเราหรอกค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่าเรือค่ะ
อืม
ถ้าเรือทิ้งเราเราก็จะเดินเลาะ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 เสา กลับ นี่ค่ะเขาช่องลม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
โอ้
I'm sorry that I'm so
หลังจากที่ไปเขาช่องลมมานะครับ ต้องมาสู้กันอีกนะครับ กับขากลับนะครับ บันได นางลองนับดิมีกี่ขั้น ดู ดูทางขึ้นนะครับ ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย วิ่งขึ้นไหม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said
ออกกำลังกายไป
Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
กี่ขั้นละ คนนับขั้นนะครับ นับไปซื้อหวยนะครับ
62
ตอนนี้62แล้ว62แล้วยังไม่ครึ่งนะครับ
62
ไปต่อ เท่าไหร่
90แล้ว
ได้กี่ขั้นแล้ว
90ยังวะ
มา
ไม่ใช่เราไม่ถึงสักที
ถึงแล้วมาแล้ว โอ้ เหนื่อย คนไม่ได้ออกกำลังกายอย่างพวกเรานี่แย่เลย แบกกล้องประมาณ 3 กิโลนะกระเป๋าอีก น้ำนะครับ แต่วิวสวยนะครับ แดดร่มลมตกพอดีเลย ไป ไปต่อ คืนนี้สงสัยจะหลับดี ดูคุณ เป็นไงบ้าง อีกสักรอบไหม เป็นไงบ้าง ไหวไหม โอ้ตรงนี้สวยดีอะ
ถ่ายรูป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ตอนนี้ก็มาถึงลานจอดรถเรียบร้อยนะครับ ก็กำลังจะเดินทาง กลับที่พักนะครับ ก็มีรถ คณะทัวร์นักท่องเที่ยวนักศึกษานะครับมาทัศนศึกษาก็มีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แดดร่มลมตกก็อากาศเย็นสบายดีนะครับตรงนี้ ขนาดวันธรรมดานะครับก็ยังนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
ไม่ได้มาพักผ่อนมาแบบนี้
โอเค สำหรับทริปเขาช่องลมนะครับเราก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ทริปต่อไปพวกเราจะไปไหนก็รอติดตามชมกันได้ครับ คลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยครับ
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.